ตำรวจสระแก้ว ช่วยเหลือ 7 คนไทย ถูกแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกเปิดบัญชีม้า จากประเทศกัมพูชาหนึ่งในนั้น พบว่ามีญาติแจ้งความคนหายไว้ที่สถานีตำรวจภูธรบางแก้ว สมุทรปราการ
แล้วเรามาสระแก้วยังไง
นั่งรถตู้มา รถตู้จาก
เขานัดไหมเขานัดที่กรุงเทพไหมหรือไงหรือไม่นัด
คุณ ไม่เขาให้เราอ่ะเขาให้ค่ารถเราขึ้นรถตู้มาจากที่บางแก้วไอ้ที่สมุทรปราการอ่ะที่หน้าโฮมโปรอ่ะ
อืม
มาลงที่นี่
คือนัดเราที่นี่นัดเราที่หน้าแบงก์กรุงเทพ
ใช่ ใช่
แล้วให้เงินเรายังไงฮะหรือว่า
เขาให้ค่ารถมาแล้วเขาบอกไปถึงนู่นอ่ะมันก็จะมีห้องพักให้อะไรเรียบร้อยมีเงินเบิกอะไรให้เรียบร้อย
อืม อ่า
เขาพูดอย่างนี้แล้วแต่คนที่มารับอะเป็นมอเตอร์ไซค์
อือหือ
แต่ที่หนูแล้วก็พาหนูล่อไป เข้าไปในเรื่องหัวใจไม่ดีแล้ว พาล่อเข้าไปในหมู่บ้านอ่ะเป็นซอกเป็นซอนอ่ะแล้วเราก็ไม่กล้าโวยวายนะเราก็กลัวเพราะมันเข้าไปแล้วเราก็นั่นไม่ได้แล้วพอไปถึงตรงนั้นปุ๊บ
อืม อ่าฮะ
เขาก็เหมือนว่าเขาก็ระแวงว่ามีตำรวจตามอะไรหรือเปล่าเขาก็พาเข้าไปในบ้านก็แป๊บหนึ่งจังหวะที่เขาเข้าพาไปในบ้านอ่ะเขาก็ให้คนนู้นโทรให้คนนู้นคนนี้ดูทางว่ามีรถตามมาดูที่รถใครอะไรเงี้ยจะใช่มีสายอะไรเปล่าเขาจะได้นั่นหนูก็ตกใจหนูรู้แล้วที่หมายไม่ท่าไม่ดีแล้ว
อันนี้คือนั่งมอเตอร์ไซค์
ใช่เพราะหนูมาคนเดียว
เกาะหลังเข้ามา คนที่มารับเราเนี่ยคือคนเดียวกับในนี้ไหม
คนละคน
คนละคนเหรอฮะ
คนละคนไม่ใช่คนที่หนูคุยนี้
เอาไม่ใช่คนที่เราคุยกับแชท
เขาเอาอีกคนหนึ่งมารับ แล้วไปถึงไปนั่นปุ๊บล่อๆไปแล้วเข้าไปในป่าเลย
อืม
เข้าไปในป่าแล้วก็ใจไม่ดีแล้วแล้วก็มีเรือก็แบบเหมือนเราพอเรานั่งได้สองคนอ่ะแล้วเขาก็จะพายข้ามฝั่งไปอีกฝั่งหนึ่ง พอพายไปปุ๊บนี่คือข้ามฝั่งเขมรเลย
เรารู้ไหมว่านี่คือฝั่งเขมร
ไม่รู้พอหนูเงยหน้ามาแล้วหนูเห็นชุดตำรวจเขาอะโอ้ยชิบหายแล้วไม่ทันแล้วแล้วก็เราไม่ได้สัญญาณตรงนั้นคือติดต่อใครไม่ได้แล้วสัญญาณคือเป็น
เอามาถึงเขาจะไปยึดโทรศัพท์ใช่ไหมยึดไหม
นั่นเลย ยังไม่ทันยึดแต่ก็ใช้อะไรไม่ได้แล้วเพราะโทรศัพท์มันไม่มีสัญญาณแล้วมันตัดไปหมดเลย แต่ตอนที่คุยกับแฟนอะตรงหน้าเนี้ยยังคุยกันรู้เรื่องแล้วก็ส่งโลไปให้เขาส่งรูปว่าเนี่ยอยู่สระแก้ว
อืม
ก็ส่งไปให้เขาอยู่ แล้วตัวเขาก็เลยรู้
คนไทยไหมหรือคนอะไร
เป็นเขมร
อ่ะคนเขมรใช่ไหม
เสร็จแล้ว
เรา ถึงรู้ว่านี่คือเขมรเพราะว่าเป็นคนเขมร
ใช่ เพราะว่าเขาพาหนูนั่งรถอีกต่อนึงนะไม่ได้ว่าสุดตรงนั้นแล้วไม่ได้ไปไหนนะไปต่ออีก ขึ้นรถจี๊ปอะ ขี่ไปต่อแล้วเราก็ไม่รู้ละอันเนี้ยพอขี่ไปเรามองข้างทางอะ คือชัดเลยอะเราข้ามฝั่งมาแล้วไม่รู้ตัวแล้ว ตอนเนี้ยทำใจแล้วบอกกูทำยังไงวะอะไรเงี้ย
อืม
พอไปถึงที่มันก็ยังมีประตูใหญ่ เขาก็เราไปเอารถไปส่งเราตรงนั้นเรายืนรออยู่ตรงนั้นนะแล้วเขาก็จะไลน์คุยกัน ให้คนมารับเราอีกทีหนึ่ง อีกคนหนึ่งอีกทอดหนึ่ง แล้วก็ยืนรอแต่ว่าเขาจะมีพวกเหมือนใส่ชุดดำอะเฝ้าอยู่นั่น แต่ที่ประตู ทุกประตูอะ เปิดเข้าเปิดออกเหมือนคนจะเป็นคนในนั้นนั้นที่จะเข้าได้แล้วพอเราเข้าไปปุ๊บมันจะเป็นตึกเยอะแยะเลยตึกใหม่ๆทั้งนั้นตึกและมีคนทำงานในนั้นเยอะมากเป็นคนไทยด้วยต่างชาติด้วยเต็มไปหมด บางคนก็เหมือนหนูอะ โดนหลอกไปอะ แต่อยากกลับอะ
อืม
มันกลับไม่ได้ไง นอกจากเขาจะต้องมาส่งเหมือนว่าเขาบอกว่าเขาเสียเงินเอาเรามาแล้วอะเขาก็ต้องใช้เราก่อนอย่างเงี้ย แต่ว่า พอไปถึงตรงนั้นปุ๊บเขาก็เอาโทรศัพท์ มาเก็บโทรศัพท์โทรอะไรหมดทุกคนจะไม่มีโทรศัพท์ ติดไปหมดเลย ก็จะอยู่ในห้องพักก็ประมาณ8 คน เตียง2 ชั้นเป็นเตียงเหล็กแต่ห้องแอร์
แล้วเงินได้เท่าไหร่ค่าจ้าง
เขาบอกว่าให้เงินเดือนอยู่ที่ประมาณ15,000รวมอะไรแล้วแต่กินอยู่กับเขา
จ่ายก่อนไหมหรือว่ายัง
ทำงานก่อนเนี่ยเขาจะจ่ายเราแต่ค่าเบี้ยเลี้ยงอะเบิกได้เบิกได้เบิกได้ทุกวันได้ทุกวัน การที่เราจะไม่มีเงินอะไรเงี้ยเราจะเบิกได้ทุกวันเพราะว่าเขาให้เราลงมาแค่ร้านค้าข้างล่าง
อือฮึ
มีของอะไรขายเหมือนบ้านเรานี่แหละแต่มันแพง แพงกว่าบ้านเราประมาณสัก ครึ่งเกือบครึ่งแหละแต่ห้าม ไปนั่งคุยกับคนนั้นห้ามไปนั่งคุยกับคนนี้อะไรประมาณเนี้ยให้แค่ว่าออกห้องมากินไปซื้อของก็ขึ้นแล้วก็เวลาเขาเรียกไปคุยอะไรเงี้ยงานก็ค่อยมา แต่ เขาจะไม่ให้แบบไปนั่งคุยกันเลยเขากลัวว่ากลัวคุยกันแล้วกลัวจะแบบว่า มีปัญหาอะไรกันเงี้ย ต้องระวังพูดอะไรก็แหละต้องคอยระวัง แต่ห้องอ่ะคือเขาห้องแอร์ไปเลย
เดี๋ยวโทรศัพท์เก็บตอนไหนนะฮะ
เก็บตั้งแต่วันที่หนูไปอ่ะ วันที่ 7อ่ะ